สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Local L หรือ O Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งเนาะเอาเฮ้ยทำไมมันไม่ไปอ๋อเออ ก็ครับยังอยู่ที่ Final เก้าครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ บุญน่ะมีนะ บุญเนี่ยมี โอ้โห แต่กรรมนี่จะบังไปไหนเนี่ย โอ้ อะไรวะ กรรมบังจะจัด อืม อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า จริงเหรอ นี่มันกลับมาใหม่เลยนะเนี่ย โอ้โห ผมเองก็ดันจำไม่ได้ อืมวันนี้แบบว่า วันนี้ก็หดหินใช้ได้ครับ อืม คือ จะเล่าดีไหมเนี่ย เออ คือผมเจอคนนิสัยไม่ดีอะ แบบ จงใจทำร้ายคนอะ เออ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมแบบ เฮ้ย ใช่เหรอ แล้วพูดได้อย่างหน้าตาเฉยด้วยนะ พูดด้วยแบบว่า เอิม พูดยังไงเดีย เหมือนกับว่าภูมิใจอะ เหมือนว่าตัวเองภูมิใจมากๆอะ ที่ได้ทำร้ายคนอะ เออ ผมแบบ ฮะ ผมไม่เคยเจอคนอย่างนี้มาก่อนอะ แล้วแบบ แต่ว่าเหมือนกับว่า เหมือนกับเขาอ่ะ เอิม เหมือนแสดงบทบาทอะ คล้ายๆอย่างนั้น นี่คือความรู้สึกของผมนะ คือตอนแรกที่เขาพูดมาน่ะ เออ คือแบบผมแบบ อึ้ง อึ้งไปพักนึงอะว่าเฮ้ย เดี๋ยวก่อน โลกนี้มีคนอย่างนี้อยู่ด้วยเหรอ คือแบบว่า วางแผน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทำร้ายคนที่ตัวเองไม่รู้จัก เออ คนที่ตัวเองไม่รู้จักด้วยนะ แล้วแบบ คือ เขาเสียเวลาตัวเองด้วยนะ แล้วก็เสียเวลาผมด้วย แล้วก็ พูดยังไงดี รำคาญด้วยอ่ะ เออ ทั้งสองฝ่ายเลยนะ แล้วผมแบบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เออ มีคนอย่างนี้ด้วยเว้ยบนโลกนี้ แล้ว <laughs> แล้วพูดได้อย่างหน้าตาเฉยเลยว่าจงใจทำร้ายผม ผมแบบ ฮะ จริงดิแต่พอผมแบบว่า ไม่ใช่ดิต้องพูดยังไงดิพอผมเจาะลึกเข้าไปอ่ะเหมือนกับว่าเขาอ่ะพยายามแสดงบทบาท กับรูปลักษณ์ตัวเองอ่ะ คือเหมือนกับว่าตัวเองกำลังแต่งตัวเป็นอะไรอยู่อยากจะทำตัวให้สมบทบาท กับสิ่งที่ตัวเองแต่งตัวอยู่อ่ะ พอแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออก็มีคนอย่างนี้ด้วยนะในโลกนี้อืมจริงๆแล้วมันก็มีแหละแต่คือผมแบบ ไม่เคยโดนจากจากกับตัวเองอะ ไอ้เรื่องนี้นี่คือไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรของผมหรอก แต่คือในในสถานการณ์ของผมมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่อง ที่แบบ ไม่น่าจริงอะถ้าเกิดอยู่เมืองไทย อยู่เอเชียพอเข้าใจได้อยู่แต่คืออเมริกาผมไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลยอะ เออแต่ยังไงเธอกลับมานี่ดีกว่านะอืม Very well I will make it first move ฮะ Let's uh, uh in plan okay okay อือฮึ I will show you my turn form so that you don't put your เอ่อครับผมก็คือประมาณว่ายิงมายิงกลับไม่โกง เออสถานที่นี้นี่อันตรายมากๆครับผมอืม There is no point in trying around one got away ครับผมในเมื่ออยู่ต่อไปก็ไม่มีปัญไม่มี อยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับเพราะพูดจาไปแล้วเนาะไปกันดีกว่าเราทุกคนเออ I don't know why that uh, that one thinking but อ่ะฮะ I can't let anyone ฮะครับผมเออนั่นแหละไม่รู้หรอกนะว่าคูจามันวางแผนอะไรอยู่แต่จะขัดขวางมัน อืม ก็นั่นแหละ ก็คือคูจาก็จะเจียน ท่านแม่เนาะอืม เราก็จะไปช่วยท่านแม่อืม แต่ว่าไซดอนแบบไม่เห็นด้วยครับจะไปช่วยเธอทำไมเนี่ยยายนั่นมันฆ่าคนไปเป็นเบือเลยนะ อืมโดยเฉพาะที่เมืองเอ่อเลนลัมน่ะแต่คือนี่มันแม่ไง อืม อ่าก็คือการบอกเอ้ย ไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่อยากให้เธอตายแต่ได้บอกแต่ว่ายายนั่นไม่ได้สนใจเธอเลยนะแถมมันยังอยากจะฆ่าเธอจังอ่ะ อืม เธอเป็นแม่ฉันไว้ยไม่สนอ่ะ ฉันไม่สนด้วยว่าแกจะเข้าใจไม่เข้าใจเออแหมเอ้ยไอ้นี่อืม เออก็คือนั่นแหละ สำหรับผมตรงนี้นะครับผม <laughs> สิ่งที่ผมทำบ่อยๆเลยนะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่อะเออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่สำคัญกับผมจริงๆนะ ถ้าเกิดมันอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ย ผมจะเออช่างอยากจะทำอะไรก็ทำเลยครับ เออ แต่ถ้าเกิด เปลี่ยนเป็นว่า เออผู้คนที่ คนที่พูดอย่างเงี้ย เป็นคนที่สำคัญกับผมอ่ะผมก็จะเอากับเขาด้วย เออ ประมาณว่า ลงนรกก็ลงด้วยกันอะทำนองนั้น แต่นั่นแหละ เออยังไงจะกลับมานี่ดีกว่าเนาะอืม ผมก็นั่นแหละ ยังไงไซดันก็ตามกาเน็ตอยู่แล้วเนาะ อืม ก็ครับนี่ก็งงมากอะทุกคนก็แบบงงกับความคิดไซดันมากนี่มันเป็นครอบครัวนะเว้ยบ้าปะวะอย่างนี้ก็ต้องช่วยปะเออ คนในครอบครัว เออ เออ งง คือไม่ได้ถ้าเกิดทั้งสอง ถ้าเกิดแม่ลูกเกลียดกันยังพอว่าหน่อยเว้ยเออ ก็คือศึกสายเลือดอะไรเงี้ยเข้าใจได้อยู่นะ แต่ว่าเนี่ย ลูกสาวรักแม่น่ะ ต่อให้แม่ไม่ดียังไง ความรักก็คือความรักป่ะเออ นั่นแหละ ผมก็งงว่าไซดันมันคิดบ้าอะไรกับมัน เออ อืม ก็นั่นแหละสรุปก็คือไซดันไม่อยากช่วยครับ เออ Yes ผู้ชาย อ่าฮะอือฮึอ่าฮะอ่าฮะ Now I can finish him off อืม อืม อ่าฮะ Come Dragonic Seed Seedling Bahamut King of Dragon โอ้โหครับ มันเรียกบาฮามุตมาเลย โอ้ บาฮามุตเป็นกษัตริย์แห่งเหล่ามังกรเหรอเนี่ย อืม อื้อหือ เฮ้ย สุดยอดว่ะบาฮามุต อืม อ่าฮะ that you อ่าฮะ you uh, is in this drama now come to an end แต่ ครับผมผู้จาก็บอกเออแต่ยังไงเถอะ ไม่ขนามือครับ ได้เวลาตายของเธอแล้ว เยราชินีเอ๋ย you may you may think you are one that new power of your อืม อืม I don't have no role in play one certain rise up again อ่าฮะ against อ่าฮะ I'm sure you will you will enjoy the second act of your soul hellish prison once uh, since the stage will be your former former home อ่ะ จะไปสู้กันที่อเล็กซานเดรียเหรอ But once you went through all that trouble, I suppose I could play with your new toy until ก็คือนั่นแหละประมาณผู้จาเองก็บอกว่า อืม นั่นแหละ สิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดอะมันไร้ประโยชน์ยังไงเธอก็ต้องตายแค่นั้นเลย <laughs> อืมเรียกบาฮามุสมามันก็เท่านั้นแหละ อืม อ่ะ ฮะฮะฮะ อ่ะ เอ้า เมียว เมียว เมียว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  ฮะ ผมจำตรงนี้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวอะ อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเออมันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะบาฮามุส ทำไมนายถึงไม่ฟังฉัน เออไอ้คู่จามันทำอะไรนายเนี่ยอืม โอ้โหซูเปอร์ไซย่า ฮัมเมฮัมเมฮาพลังคลื่นเต่าแม่ ไม่นึก อ่ะ I don't know why อ่าฮะ Bahamut attack the one who เออใช่ ทำไม สัตว์อสูรสัตว์อัญเชิญถึงไปโจมตีผู้อัญเชิญแล้วเนี่ย But we found Queen on the beach next to her escape pod. She couldn't she could hardly move. เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่มันตัดฉาก ตัดฉากตอนที่กาเน็ต บอกลาแม่เลยนะเนี่ย คือฉากนี้คือเป็นฉากที่ ราชินีเขาฟื้น พูดยังไงดี กลับมามีสติแล้วนะ อืม and I thought she's concerned. I'll stop any second. I I hate Kuja a lot, huh? But I hate uh, a lot too. Uh, so much I that I won't wanted this to happen to her. I shouldn't be happy, but once I saw Dagger start to cry, I didn't know how I should feel. ครับผมนี่ก็คือมุมมองของ ของวีวีเนาะ ก็งงมากครับว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นนะ แต่ว่าที่แน่ๆคือตอนนี้ราชินีนี่คือใกล้ตายแล้วครับ เออวีวีเองก็บอกว่าเออ เขาอะเกลียดทั้งคูจาเกลียดทั้งราชินี และ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นกับราชินี อ่า แต่พอเห็นเออการเน็ตเศร้าโศกเศร้าเสียใจแล้วก็แบบเออรู้สึกไงเดีย เออ เออ พอเห็นกราเน็ตร้องไห้อย่างนี้ ฉันเลยอยากร้องไห้ตาม อ้าว chain effect ซะงั้น แม่อออผมนึกว่าจะตัดฉากที่ไหนได้ไม่ตัดไป ฉากนี้สำคัญมากนะ หาวอีกแล้วผมอะไรวะเนี่ยจู่ๆก็หาวเออมันเป็นฉากที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นแบบไม่น่าตัดอ่ะเออ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากถ้าเกิดถ้าเกิดเขาจะตัดนะเออ I can hear my daughter voice โอ้ยฉันได้ยินเสียงลูกสาวของฉัน ใช่แม่หนูอยู่นี่ ตรงนี้เลย เออ I am empty now of free อ๋อก็คือถูกปลด ถูกปลดปล่อยจากความจากพัฒนาการจากความอยากครับอ่า เออ อ่าฮะ Since I saw the play with you กำลังจะบอกว่าตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับกราเน็ตเนี่ยทำให้เธอ ลืมความอยากที่จะเป็น ลืมความอยากลืมความกระหายอำนาจไปใช่ไหม เออตอนที่อ้าวต้องพ่ออยู่ด้วยนะโอ้ อืม I led Alexandria down to the path of ruin ครับผม ฉันนำอเล็กซานเดรียไปสู่ความหายนะ ล่มสลายอ่าฮะไม่ใช่ดิยังไม่ล่มสลายทีแค่หายนะเฉยๆเออ The people will be happier with you on the throne อ่า ประชาชนแห่งอเล็กซานเดรียจะ ภูมิใจและดีใจมากถ้าเกิดเธอได้กลายเป็นราชินีเออ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงไหนแล้วเนี่ยที่บอกว่ากาเน็ตเป็นลูก เป็นลูกเลี้ยงอ่ะ เป็นยังไงเถอะกลับมานี่ดีกว่า We went, uh, we went back to Alexandria on the Queen escape pod. Okay. We also brought Dagger Mother with us. Okay. ก็กลับไปที่อเล็กซานเดรียครับ พาร่างพาศพของราชินีมาด้วย อืม Steiner ฮะ Beatrice how terrible that her life has to end this way ก็เสียใจจริงๆครับที่ชีวิตราชินีต้องจบลงในสภาพอย่างนี้ I still can't believe all that ไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจริง อืมฮึ สองคนนี้แย่งกันว่า เอ้ย มันเป็นความผิดของผมเอง เป็นความผิดของหนูเองอะไร อะไรวะเนี่ย Thank you both of you ครับผมเออนั่นแหละ ก็ตอนนี้ครับ เธอก็ต้องเป็นผู้นำประเทศแล้วนะ แต่ว่านั่นแหละ ฉันแต่พูดยังไงดี ก็คือขอให้ทั้งสองคนนี้ช่วยเธอครับอ่านำประเทศในช่วงในยุเอ่อในช่วงเวลาแห่งกลียุคนี้อ่าพูดผิดแน่นอนเมื่อกี้ในเวลาเออนั่นแหละ กลียุค เออ ในช่วงกลียุค เออ สักอันหนึ่งอะนะเออ ก็นั่นแหละครับผมการเนี่ยก็ขอให้ทั้งสองคนช่วย ทั้งสองคนบอกน้อมรับครับผม เออ พูดผิดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย Princess she is a wreath of roses โอเค อืม ก็พวงหรีดพวงหรีดพูดง่ายๆเลย เอาพวงหรีดมาให้ครับ อืม อ่า ผู้คนก็ส่งคงส่งของมาให้ราชินีเนาะอืม อืม พวงหรีดน่ารักเลย อือหือทำไมมันเป็นสีแดงล่ะเนี่ย <laughs> งงว่ะ ไม่ใช่ว่าพวงหรีดมันต้องเป็นสีขาวเหรอ ยังไงเถอะ อืม has been inquired before her death อ่าฮะ but her the people are still really fond of her อ๋อเลยทำขนาดนี้แล้วประชาชนแห่งอเล็กซานเดรียยังยังรักราชินีอยู่เหรอเนี่ย เออ ก็จริงเนาะส่งเล่นส่งของขวัญมาให้ แต่พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนส่งมาหรือเปล่า เออยังไงเธอก็ไม่ได้ด้วยไอชาวคำเอ่ออ่าฮะ ก็คือการในบอกฉันจะต้องเป็นราชินีที่ยิ่งใหญ่ให้ได้เซ็งเลยเออ Come on we haven't seen you in ages อ่ะครับผมนี่ก็นะ ใส่ด้านครับโอ้ไม่ได้เจอพี่น้องมาเป็นชาติครับ แต่นี่แบบทำหน้าสั่งกระต่ายซะงั้น เออพวกนี้ก็แบบเอ้ย cheer up cheer up หน่อยเร็วไม่ได้เจอกันตั้งนานมาคุยกันได้แล้วเออ เกิดบ้าอะไรขึ้นที่ไม่รู้เนี่ยเฮ้ย maybe the ครับผม ดูเหมือนว่าฉันคิดว่าแดกเกอร์น่าเอ่อกาเน็ตนี่น่าจะทิ้งไอ้บ้านี่แล้วล่ะ เออบิงโกชัดเลยโดนทิ้ง ไซดันวิลเอาเด อ่าครับผมเอลโดก็แบบมาชวนไซดันว่าเอ้ยไปเที่ยวกันนะฮะ เออไปเที่ยวในปราสาทกันคาราเซตฮีฟาเวอร์ซินิมันอ่าครับผม ก็นั่นแหละ จะบอกว่าไปเที่ยวก็ไม่ถูกครับ เจอสถานที่ที่น่าจะเป็น โมเอ้ยน่าจะเป็นสถานที่ที่พวกซินเฮดเออซินฮิวแมนไปละ เนี่ย ไม่สนนะไม่สนนะครับหมดอะไรตายอยากโดนทิ้ง อืม ครับผม ก็ ไซดันแบบ ซึมกระทือ อย่างนี้ตั้งแต่เรากลับมาจาก เอ่อต้นไม้ใหญ่นั่นเลยนะอืม เออนายมันไม่เข้าใจล็อกเอลโดราโดโดยเฉพาะนายเลยแหละเอลโดเอ้ย ก็ก็เออเออจริงว่ะ ทำไมถึงเป็นฉันคนเดียวแล้วเนี่ย เอออืม เออยังไงเสร็จครับผมวีวีบอกเออผมขอไปด้วยฮะ แน่นอน เย้ไปกันเถอะไซเดนอืม เราอาจจะได้เจอการเน็ตที่ปราสาทก็ได้นะ นี่คือยิ่งยิ่งเป็นอย่างนั้นฉันยิ่งไม่อยากจะไปเลยพวกอ้าว ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าไม่ควรไปเลยแหละทำไมอ่ะ อ่าฮะ อ๋อไอ้พวกนี่คือแค่มา มาแบบว่า อยากจะชวนให้ไซดันออกไป ข้างนอกนั่นเองนะ Let me ask you something Sidon. Are you all okay with this? Thank you probably got a lot of uh, on her her mind and it's not easy to handle all that alone. Uh, I think in the time like this, like those, in the time like those ไม่เคย ผมไม่เคยเห็นคำคำอย่างนี้มาก่อนอ่ะ คือ ปกติแล้วเขาจะใช้คำว่า in the time like this แต่ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเห็นใคร ใครใช้ in the time like those เนี่ย เป็นคำที่แปลกมาก อืม Some people just want her to uh uh comfort voice อ่าฮะ ก็คือนั่นแหละนะเอมี่ก็มาแบบมาถามมาถามไซดันว่าว่าเฮ้ยนายจะปล่อยให้จาเน็ตต้องเผชิญกับ เอ่อเรื่องนี้คนเดียวจริงเดะฮะ อืม ในเวลาอย่างนี้เนี่ยนะ คือคือคนไทยเราจะพูดว่าในเวลาอย่างนี้ ก็อย่างนั้นนะครับผม ก็คือเป็นประโยคเดียวกันกับที่ผมพูดว่า in a time like this เออ แต่ in the time like those เนี่ยคือประมาณว่า เออ ในช่วงเวลาอย่างนั้นเนี่ยนะ เออ ในช่วงเวลาอย่างโน้นนายจะปล่อยให้ให้กาเน็ตต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์อย่างนี้ในช่วงเวลาอย่างโน้นเนี่ยนะ คนเดียวเนี่ยนะ เป็นไงแปลกไหมแปลกไหม <laughs> ค่อนข้างแปลกเลยเนาะ <laughs> เออ กลับมานี่ดีกว่า อืม อืมฮึ I get it ฮะ Don't you think I wanna อ้าวเหรอ แล้วยังไงล่ะ Uh, but I know it will be hap happen อ่าฮะ It's just uh too difficult now. I mean, you are out here too. Uh huh. Uh-huh. Even since her mother passed, the kingdom just won't leave her alone. Uh-huh. No matter how important she is to me, she is still the queen. She got tons of knights to protect her. อ้าว สรุปมันน้อย <laughs> มันน้อย โอ้เพราะตอนนี้เธอ การเนตเป็นราชินีแล้วไง ตอนนี้คือมีทหารล้อมหน้าล้อมหลังครับ แล้วก็มีประชากรที่รักเธอมากมายครับ สรุปก็คือแบบ โอ้เป็นหมาหัวดาวไปแล้ว เธอไม่ต้องการฉันแล้วทำนองนั้นเลย โอ้ นั่นไง เลยเหงาอยู่นี้เองพูดออกมาได้นะ ว่ายายนั้นไม่ต้องการความช่วยเหลือจากไซดันครับ อืม เอาไร เออ ทิ้งมันไว้เลย <laughs> ไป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 หาไคลัสเหรอไคลัสรออยู่ แต่ว่านะฮะ we will เออ แต่เราก็จะรอนายนะไซดันเออเฮ้ยน่าสมเพชสุดๆ โอเค จะให้เลือกทำไมวะเนี่ย dilemma โอ้ ประมาณว่า เอ้ย เออ ยังไงเนี่ย จะทรยศซินฮิวแมน จะอยู่กับซินฮิวแมน หรือจะทรยศซินฮิวแมนดี ประมาณนั้นใช่ไหม เดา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  เออ คำว่า dilemma นี่แปลว่ายังไงเนี่ยกลืนไม่เข้าครับ ไม่ใช่เว้ย อืม ยังไงเธอกับมันดีกว่า อืม Am I truly okay with this? เออ นี่ฉันโอเคกับเรื่องนี้จริงเด็ถ้าเกิดอาวุธนั้นมันสำเร็จแล้วก็ อืม อ้าว แผนจะไม่มีทางหยุดได้อีกต่อไป เดี๋ยวก่อนนะ ไออาวุธเนี่ย ถ้าเกิดมันสร้างสำเร็จแล้วมันจะสร้างความหวาดกลัวไปทั้งสองโลกเลยว่ะ จริงเหรอ Together Kuja and Arno will claim many lives แล้วถ้าเกิดอาวุธนี้สำเร็จแล้วก็คุจากับอาโนจะฆ่าอีกเยอะเลยครับ เออ แต่ว่า อืม I won't let you make any more uh, instrument of murder อืม ก็คือนั่นแหละครับผม วีวีถึงแม้จะเป็นอาวุธสังหารเองก็ตาม แต่ว่ากลับปฏิเสธ พูดยังไงดีอะ คือปฏิเสธเผ่าพันธุ์ตัวเองอ่ะ เออ สุดๆ เอาละ ฉันว่าฉันรู้แล้วแหละว่าฉันต้องทำยังไง ก็ทำนองนั้นแหละครับผม อาโนนี่ทรยเออไม่ใช่ ตาลงโยโย่นี่ทรยศแน่นอนนะ ทรยศซินฮิวแมน อืม อ้าว โอเค มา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  มาหาไคโลส Do you have เออ มีธุระอะไรกับปราสาทไหมเนี่ย ไปเข้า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 โอ้โอ้โหทำไมเพลงเอ้ยเอ้าอ๋อไม่ใช่ อืม เออ ขอโทษที่ทำให้รอนะ ไปด้านน่ะ ไม่มา อะไรนะ เอออ่าฮะ ครับ ไอ้นั่นมันทำตัวเป็นหมา เป็นหมาง้อยอยู่ที่นั่นแหละ ที่บาร์น่ะ ไอ้ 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 เออพูดยังไงดีไม่รู้จะไอ้บ้าไม่รู้จะเรียกมันมันไอ้อะไรดี เออเออเออจริงไว้ยไอ้บ้าก็ได้นี่หว่าเอออืมอืม I think it's best to give him ครับผมก็นั่นแหละ น่าจะให้เวลาไอ้ไซดันสักนิดนึงนะ Yeah, we got another thing to deal with อีกอย่างหนึ่งเราก็มีเรื่องอย่างอื่นที่ต้องทำด้วยนะ We haven't seen Kuja or Cinnamon since นะครับ ก็คือต้องตั้งแต่ที่ราชินีตายนี่คือไม่เห็นซินฮิวแมนเลยนะ ไม่เห็นคุจาด้วย โอ้โหอ้าวเฮ้ย หูฟังผมแบตจะหมดซะงั้นอะไรวะ But uh, I know for for sure คุจา hasn't give up โอเค แต่แน่นอนคือคุจานี่มันไม่ไม่ยอมมันไม่ยอมวางแผนไม่ไม่ยอมแพ้เรื่องแผนการของมันแน่นอนเนาะยังไงก็ต้องหยุดมันให้ได้ Say they are in a final stage that that must มัน เลออยู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยอืมครับผมไม่ว่ายังไงเรารีบๆไปดีกว่า เอออยู่ชั้นล่างนี่เองนะ I wish you will and then I อ๋อครับผมไซเนอร์จะไม่มากับเราน้องก็จะอยู่กับ จะต้องคอยปกปกแล้วปกป้องไอ้นี่ อืม กราเน็ตเนาะอืม อือฮึ The people have an uh, anxious since the queen passing and she wished to put their warrior to rest. อ่าฮะ ก็คือครับราชินี การเน็ตเองก็ต้องต้องพูดปราศัยเนาะต้องแบบพยายามที่จะทำให้ เอ่อปาปะปาปอประโลมจิตใจของมวลชนเธอนะเออ ประมาณนั้น Well investigation first อ่าก็คือ divide and conquer ครับ คนหนึ่งก็ไปปกป้องกาเน็ตครับ อีกคนหนึ่งก็ไปสำรวจ เอ่อว่าเออซินฮิวแมนเอาไงแน่เนี่ย You can use the hidden passage in the Queen's chamber. โอเค เราก็จะใช้ทางลัดในห้องของราชินีเนี่ยแหละครับผม เพื่อ โอ้ จบแล้วเหรอเนี่ย โอเค เพื่อลงไปข้างล่างเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้เนาะเนี่ย เดี๋ยวต่อไปยาวแน่นอนเลยเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ไว้ไว้แค่นี้ครับ